จำนวนแก้วชั้นล่างสุด ห้า ใบ ในภาพเป็นตัวอย่างนะคะ ชั้นล่างสุด มี สี่ นะคะ ในตัวอย่าง สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วถ้า ห้า ล่ะคะ ห้า ก็จะไล่ไปจนถึง หนึ่ง นะคะ ก็คือ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วถามว่าจำนวนแก้วที่ใช้กี่ใบคะ ให้เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอารบิก เราจะทำการบวกนะคะ เราจะนำหนึ่ง บวกสี่ เป็นห้า นำสอง บวกสาม เป็นห้า แล้วก็ยังมีห้าอีกหนึ่งจำนวนนะคะ หนึ่ง บวกสี่เป็นห้า สอง บวกสามเป็นห้า ห้า บวกห้า เป็นสิบ สิบ บวกห้า เป็น สิบห้า จำนวนแก้วที่ใช้ เขียนเป็นตัวเลขไทย สิบห้า จำนวนแก้วที่ใช้ เขียนเป็นตัวหนังสือ สิบห้า